เออ
จานได้เท่าไหร่
ดูดีแท้ๆเนาะ
ขายทุกวันนี้แทบไม่ได้จะอะไรเลยนะเนี่ยมันขึ้นไป ไม่ชอบอยู่อันนี้อันเดียวนี่แหละเด้อที่ไอ้แก๊สขึ้นไปด้วย แก๊สขึ้นนี่ไม่ไหวหรอก
เดือนหนึ่งนี่ใช้จักถังนี่อ่ะ
เดือนหนึ่งตก2 ถังได้ไหมพี่ชาย
ถัง นี่ก็310 บาท
ถ้ามันขึ้นอีกล่ะ
เอาจากอันนี้เดี๋ยวทอดไข่ดาว10 บาท
อืม
ทีนี้มันก็จะขึ้นมาเท่าไหร่
เพราะว่าเขา เขามา ดาวเออเนี่ยไปต้ม
ถ้ามีการบอกว่า ถ้าเราขึ้นราคาอาหาร จับติดคุก
อืม
คือขายควบไง
อันนี้ขายควบ
ถ้าข้าวไข่ดาวกะเพราไข่ดาวนี่ก็ 40 บาท
อืม
40
แต่ถ้ากะเพรา
ขอใส่เลยนะ